อย่ามีการยุแยงอย่าทำให้แตกร้าวฉาน ขอให้ช่วยกันสมาน เมืองไทยทั้งปวง สามัคคี เหมือนพี่เหมือนน้อง กลมเกลียวเกี่ยวข้อง รักกันทั่วทุกคน อธิษฐานเอ่ยสองมื อจับพานประดับปวงพุทธชาติ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับระบำอธิษฐานนะคะ จากโรงเรียนโพธิสารศึกษา โอ้โห สวยงามน่ารักมาก ๆ เลย เป็นน้องๆ อนุบาลสองนะคะ คุณครูบอกเมื่อสักครู่นี้ เก่งมาก ๆ เลยลูกอ่ะ เข้าร่มพักก่อนนะคะอ่ะและเรายังมี